ตอนนี้ฟังก็มาอยู่ที่ออสได้ 3 เดือนแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาแชร์กันว่า สรุปแล้วฟังทำงานที่ไหนอะไรยังไงเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Vlog Week กับฟังกลับมาแล้วนะ สำหรับ week นี้เนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยความชิลนะคะ วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นมีไปทำงานเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะนั่งกินข้าวนี่ แล้วก็เดี๋ยวมีซักผ้าทำอะไรประมาณนี้ ส่วนวันที่ไปเที่ยวอะฟังว่าจะแบ่งเป็น One Day with me ออกมาอีกคลิปหนึ่งนะ ก็ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วย คลิปนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยว่าที่อยู่ที่นี่ประมาณ 2 เดือนกว่ากับ 3 เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สรุปแล้วฟังทำงานอะไรยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวไว้มาเล่าวันหยุด ก็ตอนนี้ไปกินข้าวก่อน ทุกคนตอนแรกคือไม่ได้อัดไปแล้วนะ คือกินข้าวไปแล้ววันนี้ที่ทำริซอตโต้ไปเนาะที่ให้ดู แล้วฟังกินผลไม้ต่อ มันอร่อยมากทุกคน มันคือ Golden Kiwi มันคือแบบ กีวีสีทองอะคืออร่อยมาก คือนี่จะแกะอันอีกอันหนึ่งให้ดู ถ้าใครยังไม่เคยกินนะ เธอแนะนำให้กินเลย ที่ฟังซื้อมามันราคาต่างจากกีวีสีเขียวธรรมดาประมาณแบบ 50 เซนต์เลยประมาณเนี้ย แต่มันอร่อยมาก ทุกคนมันเป็นประมาณนี้ มันก็ไม่ได้เหลืองมาก แต่มันแบบอุ้ยแสนอร่อยอะแก คือ texture ของมันอะก็จะเหมือนกีวีนั่นแหละ แต่มันแบบ มันหวาน มันอร่อย มันแบบเฮ้ย มันดีอะแกอร่อยมากคือนี่เป็นคนชอบกินกีวีอยู่แล้ว แต่แบบ อันนี้อร่อยกว่ากีวีสีเขียวแบบ 10 เท่า อร่อยมาก คือตอนแรกคิดว่ามันจะแบบนิ่มกว่าหรือเปล่า เละกว่าหรือเปล่า แต่แบบ texture เหมือนกีวีเลย อร่อยอะเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็หวาน แล้วก็แบบ <coughs> อร่อย อิ่มและได้เวลาไปซักผ้าเก็บห้องกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรากำลังจะไปกันที่ Chadstone Shopping Center นะ มันเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียเลยนะ ก็นั่งรถไปประมาณเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะ 45 นาทีอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนแล้วมันจะมีอะไรบ้างนะคะ Let's go.
วิธีมาก็ไม่ยากนะคะ มีรถบัสหลายสายเลยผ่าน ก็มันก็จะมาชุมทางเสียงทองตรงข้างหน้าห้างตรงนี้เนาะ แล้วก็เดินเข้าไปก็จะเป็นห้างแล้ว Let's go ที่นี่นะคะ เขาก็มีทั้งหมดประมาณ2ชั้นนะ แล้วก็ห้างโซนใหญ่ๆหลักๆเลยอะ่ะ มันก็จะมีพวก Target มี Kmart มี Coles แล้วก็มี David Jones มี Myer อะไรเงี้ย ติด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 กัน แล้วก็พวกร้านอาหารเนี้ย food court ก็แบบใหญ่มาก แล้วก็ร้านขายของทุกอย่างก็เหมือนขยายไซส์ให้ใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนชั้น2ข้างบนเนี้ยก็จะเป็นพวกแบรนด์เนม high brand ใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ ก็มีทุกแบรนด์แหละ อยากช็อปแบรนด์เนมก็มีที่นี่หมด น่ารักไหม ร้านนี้นะมันก็เป็น feel แบบ Sephora ของที่นี่อะไรประมาณนี้ มีแบรนด์รวมแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เหมือนกัน ถ้าถามฟังนะทุกคนว่าใหญ่จริงไหมก็คือใหญ่จริง คือมันแบบ สำหรับที่ออสนี่คือใหญ่มาก แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดเท่าที่แบบเคยไปมานะ ที่แบบนี่คิดว่ามัน feel แบบเมกะบางนาอะไรเงี้ยเหมือนหลาย ๆ ห้างมาต่อๆกัน แล้วก็มี2-3ชั้นขึ้นไป แต่ว่าห้างเขาสวยนะทำดีแบบแสงเข้าสวยเลย เนี่ยเห็นปะมันเป็นกระจกอย่างเงี้ยน่ารักดี เย็นวันนี้นะคะ เราจะไปกินข้าวกันที่ตรงนี้นะ มันชื่อว่า Social Quarter นะ มันเป็นแหล่งรวมหลาย ๆ ร้านแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง มันเขาบอกว่ามันเพิ่งเปิดใหม่นะ ว้าว มีให้เล่นเกมด้วยอ่ะ หลังจากกินข้าวนะคะ มากินไอติมกันต่อ ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ ฟังก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟนะ มานั่งตัดวิดีโอทำงานที่ไทยนิดๆหน่อยๆแหละ วันนี้อากาศดีมากเลย เดี๋ยวนี้ที่เมลเบิร์นเริ่มอากาศดีแล้วนะ ตอนนี้ฟังก็อยู่ที่นี่มาประมาณ2เดือนกว่า เกือบ3เดือนแล้วนะก็ค่อนข้างลงตัวแล้วแหละ ทั้งแบบที่ทำงานแล้วก็ทั้งการอยู่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมาอัปเดตด้วยมีหลายคนถามกันเข้ามาว่าแบบฟางสรุปหางานยังไงหางานยากไหมได้งานอะไรอะไรประมาณนี้เนาะก็คือตอนนี้นะคะฟางทำอยู่2งานนะ งานหนึ่งอะเป็นงานเหมือนงานหลักทำที่ซูเปอร์ก็เป็นเหมือนเติมของแพ็คของอะไรประมาณนี้คิดเงินบ้างนิดหน่อย ทำ4วันแล้วก็อีกงานหนึ่งอะจะเป็นแบบ casual หน่อยก็คือไปเสิร์ฟ เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นคนเสิร์ฟนั่นแหละ งานอีเวนต์ใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ก็จะทำวันเสาร์ ก็ทั้งหมดทั้งอาทิตย์อะฟางจะทำ5วัน ได้พัก2วันก็โอเคนะนี่ก็คิดว่ากำลัง balance โอเคดีแบบ แล้วก็วันที่เป็นไปซูเปอร์เงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น shift เย็นตอนเช้าก็จะมีเวลาทำนั่นทำนี่อะไรประมาณเนี้ยก็เลยคิดว่าประมาณนี้ก็ อยู่ได้ก็โอเคอะไรเงี้ยไม่ได้หนักเกินไป แล้วงานที่ฟางได้ส่วนใหญ่มันจะมาจากพวกแบบเว็บหางาน Seek Indeed อะไรพวกนี้ประมาณนั้น ในคลิปแรกเลยอะที่เคยพูดไปว่าไป trial ที่คาเฟ่ใช่ไหม ก็คือได้นั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วฟางก็ไม่ได้เลือกเพราะว่า เวลามันค่อนข้างไม่แน่นอนอะไรเงี้ยคือเขาจะบอก shift อาทิตย์เป็นอาทิตย์ซึ่งเรา plan ชีวิตไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ งานซูเปอร์นี้มันก็ได้ชั่วโมงเยอะกว่าแล้วก็ค่าตอบแทนมันก็จะดีกว่าเพราะมันก็เป็นแบบ retail rate เงี้ยมันก็จะได้เยอะกว่าพวก hospitality rate นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วถามว่าหางานยากไหมสำหรับฟาง ฟางว่ามันแล้วแต่โอกาสแล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะด้วยแหละ อย่างของฟางฟางก็มาที่นี่ประมาณ2อาทิตย์ ก็เริ่ม มีงานเรียกเข้าไปสัมภาษณ์ไป trial อะไรเงี้ยประมาณอาทิตย์ที่3เริ่มทำงานจริงๆก็อาทิตย์ที่4เนาะก็1เดือนพอดี ก็ถ้าใครจะมาก็เตรียมเงินสำรองไว้เผื่อค่ากินค่าอยู่อะไรประมาณเนี้ย1เดือนแรกเลยประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของกันที่ซูเปอร์ต่อนะคะ นี่คือกีวีที่บอกเมื่อวันก่อนอร่อยมากแม่ 5 ลูก 5.49
ก่อนไปทำงานวันนี้นะคะ จะแวะมากินไอติมร้านนี้นะ เป็น frozen yogurt ชื่อโยชิ คือตอนกลางคืนอะแถวต่อยาวไปถึงแบบบล็อกนู้นเลยนะ ตอนนี้มาตอนกลางวันก็น่าจะแบบคนน้อยลงเนาะเด็กนักเรียนเริ่มเข้าไปแล้ว ไปก่อนนะ มันก็จะเป็น feel self-serve แบบนี้นะ ก็เหมือน frozen yogurt ที่อื่นเลยเนาะ มีหลายรสเลย แล้วเราก็กดกดแล้วเดี๋ยวไปเอาท็อปปิ้งอีกข้างหนึ่ง ได้มาแล้ว น่ากินสุดๆ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว แอบเหมือนวาวานะ ใครเคยกินวาวาไหมคือ my favorite อร่อยอ่ะ เข้าใจแล้วทำไมคนเยอะ ของฟังก็ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ 9.29 ดอล ตอนนี้เพิ่งเลิกงานนะ แวะมาสั่งพิซซ่ากลับไปกินด้วยดีกว่า ได้มาแล้ว let's go เป็น half half หน้านะคะ เดี๋ยวไปให้ดูที่บ้านแล้วกันเนาะ แถวร้านโยเกิร์ตเมื่อเช้าเห็นไหม มัน wrap เข้าไปถึงข้างในซอยออกมาข้างนอก ดันเข้าไปในร้านแบบคนเยอะมาก ดีนะฉันมากินเมื่อเช้าแล้ว คนแตกสุดๆ แกน่ากินไหม ฝั่งหนึ่งเป็นซีฟู้ดนะคะ มีกุ้ง มีหอย มีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็น meat lover มีเปปเปอโรนี่ แล้วก็เป็นเหมือนแบบ sausage น่ากินมาก น้ำลายไหล
วันนี้นะคะจะไปทำงานที่สนามรถแข่งเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปกันด้วย